อย่างน้อยก็สิเข้ามาก็สิได้เห็นแน่ ได้เห็นสันแน่ เขามาสวด 3 เดือนนี่นะ ผมก็ร่มเหลืองนี่นะ ก็วัดอะไรไปบ้าง ในวัดเขานี่เป็นนี่ ทุกปี ทุกปีก็จะเป็นเจ้าอาวาส เป็นเจ้าอาวาสปี 38 สักปีเลยนี่ แต่บวชปี 31 ไป พรรษาที่ 31 เลยนี่ ฤาษีเอ้ย ไม่น้อยเลยนี่ ใกล้ตายแล้ว บวชปี 31 วันที่ 2 ธันวา เข้าวัดวันที่ 3 พฤศจิกา บวชพระขาวได้ 28 วัน เอาเลย เขาไม่ได้ลืมนี่ บวชพระขาวได้ 28 วัน เป็นพระขาว 28 มื้อเนาะ กว่าจะได้บวชพระ เพิ่นนวดเพิ่นหยัง ครูบาอาจารย์เพิ่นนวด เพิ่นก็กราบถวาย ไปอยู่ดงชนมาดอก อยู่ก็ถาม อาจารย์ดงชน มาอยู่เต่างอยได้ก็ย้อนยายนี่แหละ ยายอยากเบิ่งหลาน อยากแยงหลาน อดอยู่เต่างอยนี่ จนมาฮอดคุมื้อนี้เลยนี่ บ่ได้ไปไสเลย ไปได้แค่ปี 2 ปี อยู่ที่เต่างอย แล้วมาบวชไป เห็นหลานบวช แยงหลาน ยายน่ะ ตายแล้วล่ะ บ่อยู่หรอก ไอ้ที่มาอยู่เต่างอยเพราะยาย ยายอยากมาแยงหลาน หลานบวช ใส่บาตรทุกมื้อ มูลเหตุที่อยู่เต่างอยได้เพราะนี่ นี่ก็ว่าจะไปแล้ว มีเจ้าอาวาสอยู่ ไปแล้วก็มาแล้ว เต่างอยนี่ ได้ตามพระวินัยแล้ว ลงพรรษาแล้ว ปกติเป็นพระนวากาศอยู่อุทุมพลพิสัย 5 พรรษา เจ้าอาวาสขอร้องให้อยู่ เอาอยู่ให้เกิน 5 พรรษา ตั้งใจว่าเนี่ย ถ้าอยู่ได้ไปเป็นในพระศาสนานี้ 15 พรรษาจะเป็นหัวแถว หรือว่าจะเป็นเจ้าอาวาส ว่าง่ายไป ไปเรื่อยๆ ทั่วประเทศไทยนี่ ตอนนั้นน่ะ บอกให้ฟังซะ ไปเรื่อยๆ เลย มาแล้ว เต่างอย มาแล้วจะมาเยี่ยม ไปได้บ่พอปีเลย ตั้งใจไว้ว่าจะไปจน คิดว่าจะไปทั่วประเทศไทยนี่แหละ แต่ว่าคิดส่วนลึกในใจนี่ว่า ไปทั่วหลายภาคแล้ว แต่ของบวช ทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ บ่คือภาคอีสานจักหม่อง ถ้าอยู่ได้ไปเป็นในศาสนานี้ จะไม่ทิ้งภาคอีสาน ภาคอีสานทุกจังหวัดอยู่ได้หมด แต่ภาคอื่นอยู่บ่ได้ ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคอะไร ไปเบิ่งเบิดแหละ ไปได้สัมผัสสัมพันธ์ แต่ว่าจะไปเรื่อยๆ แหละ ตอนนั้นแหละ มีเคยเว้าให้ฤาษีฟังอยู่ ไปยังบ่พอปี ก็ 15 พรรษา จังว่าอยู่ได้ไปเป็นในศาสนานี่แน่นหนามั่นคง จังสิเป็นครูบาอาจารย์ว่า 15 พรรษาก็จะเป็นหัวแถวไป ก็จะอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง แต่แล้วก็ไปเรื่อยๆ ยังบ่ได้ถึงปีซ้ำ เจ้าวาดสึก หลวงพ่อสุธรรมนั่นแหละไปนำเอาเดี๋ยวนี้นะ ให้จันทาอาจารย์ออสไปนำเอา ไปนำท่านเวทมา เราว่าล่ะ ใครอยู่เตางอยบ่ได้ดอก มีท่านเวทองค์เดียวอยู่เตางอยได้ เราว่าล่ะ องค์อื่นมาอยู่ก็บ่ได้ พัง เราว่าล่ะ จันทาอาจารย์ออสไปนำไปทั่วที่ทั่วแดน จนแต่ตอนนี้จำพรรษาอยู่จังหวัดเลย แต่จำพรรษาอยู่นั่นน่ะน่าเสียดาย เสียดายที่ เพราะว่าเป็นถ้ำใหญ่ ถ้ำหลวงปู่จะเรียนน่ะไปเห็นไว้ ถ้ำใหญ่ เดินจงกรมก็ขึ้นก็แม่นไป มีค้างคาวตัวห้องปั่น ลึกเข้าไปเนี่ยประมาณจุคนได้ประมาณ500 เขาอยู่ถ้ำนั่นแหละ ฉันอาหารข้างล่างไหน โยมบ่ไปกวนไหน โยมขึ้นไปฉันอาหารบ่ได้ หลวงปู่น่ะ มันมีสำนักอยู่ข้างล่าง ลงมาบิณฑบาต อยู่อำเภอปากชม นั่นก็เลย เสียดายห้องอยู่ทางนี้แหละ มาขอกินจากห้องปู่นี่แหละ ก็เลยคิดว่าจะจำพรรษาอยู่นั่น ฉันข้างล่างก็ขึ้นไป ถ้าฝนตกฉันไม่ต้องฉันเข่า เพราะดินจังหวัดเลยมันเหนียวได้ ดินภูเขาโพด ย่างไปมันบ่ได้ติด มันบ่ได้ออกได้ เป็นสูงสูงสูงหนึ่ง ก็คิดว่าฝนตกไม่ได้ฉันข้าว ลงมาไม่ได้ ฉันเขาแล้วก็แบกบาตรขึ้นเขา ไปอาทิตย์ที่แรกเนี่ยได้เซาเท่านึงในห้องนั้นอยู่ เมื่อยนะมันสูงมันชัน ได้อาทิตย์หนึ่งแล่นขึ้นเลยแบกบาตร นี่แหละไปอยู่หั่นแหละ แต่ว่าเสียดายจันทาอาจารย์ออสไปนำเอา เขาก็สืบไปจนเห็นได้เลย สืบไปจนฮอดวัดเทพธารทอง วัดเทพธารทองวัดอาจารย์บัวไลแต่ก่อนนะ อาจารย์บัวไลเนี่ยไปอยู่วัดดอย ก็รองหลวงปู่แหวน รองหลวงพ่อขำเนาะ รองหลวงพ่อขำ รองอาจารย์อ้น แล้วก็สึกกันละ อันนี้แหละคือนาวีพิฆาตนี่แหละ แต่ว่าสร้างวัดใหญ่โตมโหฬารได้ในวัดเทพธารทอง ถ้าใครไปวัดผาตั้ง ใหญ่เป็นพันไร่ กุฏิวิหารกลางศาลา ก็มีอยู่หั้นแล้วก็ออกจากเพื่อนไปอยู่ปากชม ก็ใหญ่จริง นี่แหละจันทาไปนำเอา กลางคืนฝันแล้ว เดินจงกรมอยู่ ในความฝันน่ะ เดินจงกรมอยู่ จันทาไปในความฝัน เอ้า มาหยังนี่วะ โอ้ย กราบก่อน กราบก่อน มันมีหมู่สุธรรมหมู่หนึ่งแล้ว เจ้าอาวาสที่สึกไปนะยืนข้างหลังเนี่ย บ่กราบเราได้ กราบจันทา ก็เลยตื่น ความฝัน ฝันซื่อๆ ว่ะ นี่เขาจะว่าความฝันมีอยู่ อย่างในโลกนี้เนี่ย มีกรรมนิมิต จิตนิวรณ์ เทพสังหรณ์ธาตุกำเริบมีอยู่สี่อย่างนี้ กรรมนิมิตคือกรรมเฮานี่แหละ ทำให้เฮาฝันได้ มันนิมิตไว้ก่อนที่เฮาได้สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีแหละ มันก็ว่ากรรมนิมิตทำให้เราเป็นได้ฝันได้ จิตนิวรณ์ จิตหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ตลอด อยากถูกหวย อยากถูกหวย อยากซื้อหวยเนี่ย ฝันเป็นตัวนั่นตัวนี้แหละ นั่นแหละจิตนิวรณ์นั่นแหละ เอาง่ายๆ เทพสังหรณ์ คือเทพเทวดาที่ภุมเทวดารุกขเทวดาที่เขาอยู่ เขาก็บ่เห็นหรอก เขามีกายทิพย์ เห็นว่าคุณเขาสร้างคุณงามความดีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาแหละตัวกรรม เขาจะมาให้เราคิด ทำให้เขาฝันได้ ฝันไปในทางที่บวกที่ดีที่งาม เทพสังหรณ์ ธาตุกำเริบ นอนทับนั่นทับนี่ นอนคว่ำหน้า นอนตะแคง นอนทับขาทับอย่างนอนคดอย่างนี้นะ นั่นธาตุกำเริบ นอนไปนอนมานอนท่าเดียวน่ะ ทำให้ฝันได้ ฝันก็ไปฝันทางที่บ่ถูกต้อง บางคนก็ว่าผีอำว่านั่นน่ะ หรือว่าคนที่มาตีมันน่ะ แล่นหนีแล่นอะไรก็บ่ไปจักเทื่อมันน่ะ คดนั่นน่ะ แล่นอยู่ แล่นบ่วิทย์น่ะ ก็ยังถือเขาตีจนได้ ถือ เขาฆ่าจนได้ นั่นแหละธาตุกำเริบ กินอาหารกินหยังนั่นน่ะ ดังนั้นน่ะ มีอยู่สี่อย่างการฝันของเฮาเนี่ย กรรมนิมิต เป๊ะเลย ขึ้นก็ต้องฝันเลย จะพาไป ไป มาลื้อป่าช้าเขาน่ะ ลื้อจนฮอดคุมื้อนี่แหละ จนยายน้อยมาเห็นเอาไป กุฏิหลังนั้นยายน้อยได้เนี่ย ยายน้อยมาเสกให้ บ่ได้อยู่ได้เนี่ย อยู่ไป2 เดือนแล้ว ไปเห็นลาวอยู่ ไปเห็นอยู่หลังคน ว้าย ยายน้อยจะอยู่ได้เนี่ย ยังตายก่อนเลยว่ะ มาเสกให้แน่ว่ะ เพิ่นก็มาเสกให้ จนได้อยู่ ดีแล้ว ท่านยายน้อยบ่ได้ ยายน้อยบ่ได้อยู่ได้กุฏิหลังนั้น ถ้ายังบ่แล้วได้มาเสกอีกเด้ ถ้าฤาษีไอ
อืม อืม
เอาตั้งใจแล้ว เพื่อความงามสักหน่อยก็ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
ด้วยบารมีแห่งองค์สมเด็จองค์พระ
เอ
องค์พระสงฆ์
วะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปต
และพระนิพพาน ด้วยบารมีแห่ง ครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกท่านพระองค์
ิ อิจิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ
ขออัญเชิญ ให้พระพรหมในพระพายพระกุศลในพระธรณีในพระคงคา ท้าวมหาราชจตุโลกบาลพระเกศพระวสรตาพระพระเกศ
ปุเรนตุสัง กปา จันโต
พญาเวสสุวรรณ
ปนะระโส
เทวทูตยมทูตทั้งหลาย
ยะถา มณิโชติระโส
ตลอดถึงองค์พระศิวะเทพองค์พระอินทร์พระพิฆเนศพระพญานาคเจ้า
ยะถา
พระปู่อินตาพระเก้าองค์พระเจ้าพระอินตาพระปู่มิตาพระเก้าห
ติโย วิวั ชจันโต
จากพระวิถันผู้ผู้วัตาเพชรก้ามหาเถงกาขอได้โปรดได้เสด็จมารับเอาบุญกุศลจากการประกอบกระทำบำเพ็ญของประกอบถวายภัตตาหารหวานข้าว แก่พระภิกษุสงฆ์ที่อยู่ในวัดป่าวิริยพลนี้ ตลอดถึงเทพเทวารักษ์ผู้แสนโกฏจักรวาลนันจักรวาลญาติพี่น้องลูกหลาน พ่อแม่ที่เป็นผู้เป็นแม่รักษีรักเดชได้ประนามบริวารตลอดถึง ลูกหลานเด็กชายนายวุฒิตนนายธนพลตนวงศ์รับเอาบุญบุญเป็นประธานและสุขกายสุขใจ ทุกปีพิศาจเปรตอสุรกายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจะได้รับกุศลผลบุญที่ทำไปนั้นตกเป็นต่างๆที่จะไม่ได้ของข้าพเจ้า ขอบุญนี้จะเป็นอาหารเป็นยาเป็นเครื่องเหนี่ยวให้ความสุขเป็นต่างๆที่จะไม่ได้ขอบุญนี้จะเป็นอาหารที่เจ้าภาพก่อนที่เหมือนแก้วเหมือนเงินทอง
วิปุลาโหติทักขิณา
ที่สุด
เอ
ในความสุข
ตัมมะอนุโมทันติ
ขอพระเจ้าทุกองค์ทุกตนทุกตน
เมย
จงรับกุศลผลบุญนี้จากข้าพเจ้า
วัจจังกโรติวา เตตาทักขิณาโอลา
ขอบุญกุศลนี้ จงบันดาลให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนปิปุญญาสาปากิโน
พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายสิ้นไป
อาสวะนันเตอปฏิวานาจิโต
ขอบุญนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเจริญด้วยลาภยศสรรเสริญสุข
ยัตถาทินังมหาพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิ
ขอบุญโอกาสนี้ข้าพเจ้าได้ประกอบกระทำบำเพ็ญ
ปฏิทา โห ติ
ปฏิบัติอันนี้เพียงทั้งหลายมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ปา นินันเต ภ
ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
ว ตุสัพพมังค
ขอข้าพเจ้าปฏิฐาน
ลังรักขันตุสัพพเทวตา
ขอให้เป็นผู้มีแต่ ลาภยศศักดิ์ศรีสุข
สั พพพุทธา
ขอข้าพเจ้าทั้งหลายจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
นุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
ขอข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีวาจาสิทธิ์ต่อผู้คิดสิ่งใดก็เจจะพระพุทธศาสนา
ภ ว ตุสัพพมังคลัง
ให้สำเร็จจงเป็นพระพุทธเจ้าด้วยเถิด
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ